ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะฮะจะมารีวิวนะครับเจ้า D-Max นะฮะ SLX นะฮะท็อปสุดปี 05 นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีสวยๆนะครับน้ำเงินแก้วนะ ไปดูกันรอบคันกันก่อนนะครับ มีฝากระโปรงคาร์บอนนะมีฝาเดิมให้นะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ล้อยางใหม่นะฮะ4เส้นเลยนะครับใส่แคลรี่บอยมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ จัดตรงหล่อๆนะครับไม่ถอดของนะให้หมดเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะไปดูรอบคันกันก่อนสีสวยๆนะครับบางๆไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ ไฮเทคเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ นะทำสีเพราะใจรักนะครับลำนี้ ล้อยางอย่างหล่อครับ N5 นะเห็นไฟนะ แคลรี่บอยทำสีตามตัวรถนะครับมือเดียวป้ายแดงนะไปดูรอบคันกันก่อน เป็นไงครับหล่อๆเลย นี่เจ้าของรักษาดีมากครับไฟตาใสๆนะ ไฟแท้เดิมนะครับไปดูภายในกันบ้าง ภาษี 68 นะลำนี้นี่ นะครับ ไปดูภายในกันนะครับ รถปี 05 ภายในแบบไหน เป็นไงครับภายในเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีแตกหักนะครับ สีสวยเลยนะ เบาะลงเบาะหลังนะฮะแทบไม่มีคนนั่งนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ คอนโซลสวยงามนะครับ มีกล่องนะครับ ดันลงดันล่างยกหัวฉีดนะตามสเต็ปนะครับจอ Android เรียบร้อยตรงรุ่นนะครับ คอนโซลกลางสวยงามนะครับ พื้นเพลินสวยนะ ซอกเซิร์กเดิมจ๋านะ ไม่มียับนะครับ เป็นไงข้างในสวยๆเลยนะ แผงประตูนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเซ็นทรัลล็อกนะ สีสวยงามนะครับหลังคาสวยหมดนะ งามนะครับ ข้างลงข้างในเลี่ยมๆนะ สวยงามนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับไม่มีสร้างใหม่ไม่มีฉีกนะ กระบงกระบะสวยงามนะครับ นี่เม็ดอยู่ครบนะ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับ ไปดู ด้านคนขับกันบ้างนะครับ ประตูสวยงามนะครับไม่มีแตกนะครับ ตรงคอนโซลสวยนะไม้เมยสวยงามนะครับ มีดิฟฟี่นะใช้งานได้ปกตินะครับดิฟฟี่ ภายในมีล็อกเกียร์ล็อก ไม่ใช่มีล็อกคลัตช์ล็อกเบรกนะครับ ซอกมุมโอเคเลยนะครับไปดูเครื่องกันนะครับ ไปดูเครื่องกันเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับเงียบๆเลยนะครับเครื่อง น้ำหยดนิดหน่อยเพิ่งล้าง เครื่องนะครับ ห้องเครื่องแจ๋วแจ๋วเลยนะ ใส่ท่อแทนนะ ใส่ท่อแทนแล้วก็มีอินเตอร์หน้านะใส่สวยงามนะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ สีเป็นไงครับ เงาวับนะแสนกว่าบาทพอครับลำนี้นะฮะ สวยๆเลยภายในเลี่ยมๆแบบนี้นะครับ นี่ นะฮะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกัน ไม้แท้นะครับ ไม้แท้เดิมๆนะฮะ240,000นะครับ สตาร์ทเรียบร้อยนะเครื่องเงียบๆนะครับนี่เป็นไง มีออกท้ายปลายไดนะ มีออกท้ายปลายไดนะครับ เครื่องแน่นๆนะ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับ แน่นๆเนียนๆนะ มีโบ 3,000 นะลำนี้โบ 3,000 นะครับ ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะนะฮะ เครื่องใสๆเนียนๆแบบนี้นะครับกับราคาแสนกว่าบาทนะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันได้เลยนะครับ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับ มีบริการส่งนะครับเครื่องเงียบๆเลยนะครับ เนียนๆเลย ออกท้ายไปได้นะเสียงเพราะๆนะครับ ปิดฝาท้ายนะ จัดทรงหล่อๆใส่ล้องามๆนะครับ สวยๆเลย คานหน้าเดิมนะ สวยๆบางๆทั้งคันนะครับทำสีเพราะใจรักนะน้ำเงินแก้วนะ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เครื่องกระดังเพราะๆนะครับเงียบๆนะครับไม่เคกนะ ดิฟฟี่ใช้งานได้ครบนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับเปิดแอร์เรียบร้อยนะฮะอันนี้ ดูหนังฟังเพลงได้ปกตินะครับเครื่องเสียงเดิมติดรถนะครับ อัปเดตด้วยจอ Android นะครับตรงรุ่น มีวัดบูธนะครับ มีดิฟฟี่นะ ภายในก็สวยมากเลยนะเลี่ยมดีนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะสำหรับเอาไปใช้งานนะครับ ไปขับหล่อๆได้เลยนะครับนี่ เครื่องนิ่งๆเนียนๆนะครับ สนใจนะติดต่อที่เบอร์นะครับ 0800148755 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับเบอร์โทรนะ 0800148755 นะครับนี่ จะได้เอาไปขับหล่อๆแบบนี้เลยนะสีสวยจริงนะลำนี้นะครับ เครื่องเดินนิ่งๆนะเงียบๆมี timer นะอันนี้ timer นะครับ อันนี้ตัดหมอกหลังนะฮะ ยังไงครับเครื่อง รอบมา นี่ เสียงเพราะๆนะครับเร้าใจแน่นอนนะครับ จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมนะครับสำหรับลำนี้นะฮะ จะได้รถสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ ไปขับใช้งานกันนะครับ รอไปเลยนะเดี๋ยวเช็ดให้อีกรอบนะห้องเครื่องนะครับ ไม่แห้งมาแห้งๆเลยนะไม่ดังไม่เคกนะครับเนียนๆนะครับ แอร์เย็นออกมาถึงนอกเลย รอๆเลยนะครับ กับเจ้า D-Max นะฮะ เงาวับนะครับ โอเคนะครับ